ทำทางม้าลายเล็กๆเนี่ยน่ารักดีเนาะ เนี่ยเกาะยออยู่นี่เลย
เกาะยอ
มันจะมีสะพานสองสองด้านด้านหนึ่งกับด้านหนึ่ง เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปโรงสีนะครับ อ่าเนี่ยฮะโรงสีสีแดงๆเนี่ยนะครับ
กาแฟเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะปิดเร็ว ตอนนี้บ่ายสามโมงนะครับ ร้านหมออัมพรนะครับ ตรงนี้เป็นซอกตึกนะถ่ายรูปได้หน่อยหนึ่งนะครับ รูปโนรา
แต่มันลอกหมดแล้ว
เออ ตรงนี้เป็นท่าเรือ ขอแอบดูหน่อยเนี่ยครับ เป็นตรงนี้ฝั่งทะเลสาบนะครับผม
นี่ก็แกก็ เหมือนอัดอั้นนะ กำแพงเมืองเก่าก็จะลำบากเรื่องที่จอดรถอะเนาะ
ตรงนี้คุณลุงแนะนำว่าร้านกาแฟร้านนี้อร่อยเป็นบ้านเก่า
จริงกาแฟ
อ่าตอนนี้เราถึงโรงสีแดงแล้วนะครับผม ทำทางม้าลายเล็กๆเนี่ยน่ารักดีเนาะ ดูดิ
กดมั่วไปหมดเลยเธอ
อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปโรงสีแดงกันนะครับ ตรงนี้มีป้ายสงขลาสู่มรดกโลกนะครับโรงสีแดงนะครับ
ที่บอกว่ามันแบบว่าเหมือนกับ
ใช่ใช่ฝั่ง คือเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็มองมา
ใกล้ๆกันน่ะ เหมือนทางมันมีเห็นเป็นสะพานอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่
เออ เนี่ยเกาะยออยู่นี่เลย
เกาะยอ
มันจะมีสะพานสองสองด้านด้านหนึ่งกับด้านหนึ่ง
เออ สงขลาสู่มรดก
มือด้วย นี่มีถังน้ำมันเก่านะครับผมแต่ก็ทาเป็นสีแดง ตรงนี้มีห้องน้ำบริการด้วยนะครับเอ่อห้าบาทนะครับ
ซิงเกอร์
อันนี้ห้องน้ำนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อ่า ผักเข้าจ้า ได้หนึ่งคนพอดีนะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ